การดูดวงอาทิตย์ เราสามารถจะดูได้ทั้งวัน โดยสังเกตจาก เราสามารถ ที่จะดูช่วงไหนได้สบาย ดูได้ง่าย เพราะแสงจากดวงอาทิตย์เมื่อผ่านชั้นบรรยากาศ ในบางเวลาในบางมุม เมื่อมาถึงตัวเราแสงก็จะไม่แรงมาก ก็จะดูแล้วสบาย ซึ่งแต่ละช่วงเวลาแต่ละ มุมของแสงอาทิตย์ มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ดังนั้นเราสามารถจะดูดวงอาทิตย์ได้ทั้งวัน โดยสังเกตที่ตัวเรา ว่าดูได้สบายไหม การตาก แสงอาทิตย์ตากแดด ก็ทำได้ทั้งวัน โดยดูจากความสบายของตัวเรา สังเกต ผลของการดูของการตากแดด เพื่อให้เราได้ประโยชน์ จากการไหลเวียน ของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ระหว่างดวงอาทิตย์และก็ตัวเรา การนึกถึง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ก็ให้นึกถึงทั้งวันทุกอนุเวลา ให้กลับสู่สภาวะปกติ เป็น แหล่งของ ศูนย์กลางอู่ทะเลมหาสมุทร BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มี กระแสธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง มาที่ตัวของเรา การนึกถึง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการดึงดูด ของ ศูนย์กลางดวงกลม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดซึ่งกันและกัน รวมกันเป็น กระแส ไหลเวียน ไปตาม ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน รวมศูนย์กลาง หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยมีเส้นทาง จากตัวของเรา เดินทางไปยังศูนย์กลางกายฐานที่7ของกายมนุษย์หยาบ เดินทางไปตามเส้นทางสายกลาง ผ่าน ศูนย์กลางกายฐานที่7ของแต่ละกาย เดินทาง เข้าสู่ศูนย์กลางกายฐานที่7ของกายพระต้นธาตุต้นธรรม เป็นการดึงดูด กันของศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดซึ่งกันและกัน ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูด ซึ่งกันและกันกับศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นกระแสไหลเวียน ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็น หน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดซึ่งกันและกันรวมเป็นกระแส เดินทางไปตามเส้นทางสายกลาง ของทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเส้นทางณแกนกลางของ ทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่7ของทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่อยู่ในทุกจักรวาล เป็นวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เกิดการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพนี้ ทุกอนุเวลาเป็นปกติ พัฒนาปรับปรุง ทำทั้งหมด ให้ถูกดึงดูดบอกเกิดณศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเพิ่มขึ้น ทุกอนุเวลา ศูนย์กลางดวงกลม แต่ละหน่วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดซึ่งกันและกัน ดึงดูดกับตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่ง หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เป็นตำแหน่งดึงดูดบอกเกิด พัฒนาธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เป็นการสร้าง ที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ เป็นตำแหน่ง ดึงดูดบอกเกิด พัฒนาธรรมทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เกิดเป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เป็นการเกิดยุติธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิด การสร้างชาวศิวิไล สร้างประเทศชาวศิวิไล ขยายประเทศชาวศิวิไล ขยายนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ธรรมทั้งหมด ถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดขึ้นใหม่เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด เป็นการเกิด ยุติธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของตัวเราเอง เกิด วิกฤต ให้กับ ธรรมอื่นๆทั้งหมด เป็นตำแหน่ง สร้างวิกฤต เป็นตำแหน่ง หยุดวิกฤตทั้งหมด อย่างสมบูรณ์ ทุกอนุเวลาเป็นตำแหน่งศูนย์รวม สมบัติทั้งหมด ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นตำแหน่ง หยุดธรรมทั้งหมดที่สร้าง วิกฤตให้กับนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกส่วนของ นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุด นิ่งเฉยอย่างสมบูรณ์ รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ทุกอนุเวลา เกิดชีวิตเป็นยังอยู่สุขเจริญสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นตลอด นำ ธรรมที่สร้างวิกฤต ที่รุนแรงทุกอนุเวลา ให้ถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดขึ้นใหม่เป็น ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกอนุเวลา เป็นธรรม สุขเจริญสำเร็จชีวิต เป็นธรรมหยุดวิกฤตทั้งหมดของชีวิต เป็นธรรมที่เป็นตัวตนที่แท้จริง ของ นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด ทุกส่วน เป็นธรรม ที่เกิดจากต้นแบบเดียวกันณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นต้นแบบ ของการสร้างชาวศิวิไล สร้างประเทศชาวศิวิไล สร้างยุคของชาวศิวิไล เป็นตำแหน่งของการรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษานิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ มีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย ชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขเจริญ เป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป